สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายจะชวนทุกคนนะคะ มาทำความรู้จักกับไม้อวบน้ำนะ ตระกูลเก๋งจีนค่ะ ซึ่งต้นนี้นะคะต่ายได้มาจากน้องที่รู้จักกันนะคะนี่ค่ะพืชตระกูลนี้นะคะ ก็เป็นตระกูลอวบน้ำอย่างที่ต่ายบอกไปนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักพวกกุหลาบหินนะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักตระกูลเก๋งจีนนะคะ ซึ่งตระกูลนี้เนี่ยเป็นพืชที่เลี้ยงง่ายอีกชนิดหนึ่งค่ะทุกคน แต่อยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่ากิ่งเขาหักนะคะเนี่ยอย่างกิ่งนี้ ที่เขาแตกออกมาเนาะเดี๋ยวจะเอามาให้ดูใกล้ๆนะคะ เนี่ยค่ะ รูปร่างหน้าตาของเขาอาจจะดูประหลาดนิดนึงนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่ชอบปลูกกระบองเพชรนะคะ หรือว่าไม้อวบน้ำเนี่ยก็ลองปลูกชนิดนี้ดูได้ค่ะ เป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ดูแลง่ายมากๆ เลี้ยงง่ายมากค่ะ กิ่งนี้เห็นไหมคะเขาจะมีความเอ่ออ่อนแอคือแต่จะอธิบายยังไงดีคือเขาเหมือนจะหักง่ายอะค่ะ เมื่อเขาหักเมื่อเขาหลุดนะคะ แล้วก็ส่วนใดส่วนหนึ่งมาติดกับดินตรงนี้เนี่ยเขาก็จะออกรากต่อได้ง่ายมากๆเลยนะคะ คือเขาเกิดง่ายค่ะ แล้วก็เลี้ยงง่ายมากๆเลยนะ แล้วก็พืชตระกูลนี้ออกดอกได้ด้วยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ดอกของเขานะคะ นี่ ดอกของเขาก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ยังไม่บานเต็มที่นะคะ ถ้าบานเต็มที่เนี่ยก็ก็จะบานกว่านี้เนาะ อันนี้ยังตูมๆอยู่นะคะ ดอกจะมีลักษณะเป็นสีแดงหรือสีน้ำตาลนะคะ บางสายพันธุ์ก็จะมีออกสีเหลืองๆส้มๆนะ นี่ค่ะ ก็จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับพืชนะคะ อีกตระกูลหนึ่งนะคะ ซึ่งอาจจะหน้าตาประหลาดสำหรับใครหลายๆคนนะคะ เป็นพืชที่เจริญเติบโตง่ายนะ แล้วก็ดูแลง่ายมากๆเลย ตระกูลเก๋งจีนตัวนี้นะคะ เป็นพืชที่ชอบแสงแดดค่ะ เราก็พยายามวางกระถางไว้ในที่ที่มีแสงแดดเพียงพอนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าโดนแดดจัดจนเกินไปนะ และเวลาการรดน้ำนะคะ ก็ไม่ต้องรดทุกวันค่ะ คล้ายๆกับต้นตะบองเพชรเลยนะคะ ก็ประมาณ สามสี่ วันมารดอีกทีนึงนะคะเราก็ดูที่ดินด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีความชื้นอยู่แล้วก็ไม่ต้องรดค่ะ แต่ถ้าดินแห้งเราก็รดเพิ่มไปได้นะคะ ไม่ต้องรดบ่อยนะคะ ตระกูลนี้ ถ้าเกิดว่ารดบ่อยเนี่ย ตรงโคนเขาก็จะเกิดอาการเน่านะคะ มีเชื้อโรค มีเชื้อราตามมาค่ะ ดอกของเขาค่ะทุกคนนี่ค่ะ ดอกนะคะ นี่ดอก ทางนี้ก็ดอกนะ นี่ คือดอกของเขาจะเป็นลักษณะแบบ หลบอยู่นะคะ ส่วนมากจะออกตามโคนค่ะ นี่ค่ะ ทางนี้ด้วยนะคะ ส่วนมากอ่ะดอกจะออกในลักษณะหลบๆนะคะ เหมือนกับเขาอายอะไรอย่างเงี้ยนะ เวลาออกดอกนะ เพราะว่าเราจะคุ้นชินว่าต้นไหนที่มีดอกเนี่ยนะคะ ดอกเขาจะต้องออกมาข้างบนแบบเผยให้เราได้เห็นใช่ไหมคะ แต่ว่าพืชตระกูลนี้เนี่ยจะเป็นพืชที่ออกดอกตามโคนนะคะ หลบๆซ่อนๆอะไรประมาณนี้นะคะ ถือว่าเป็นพืชแปลกตาอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ต่ายจะพาทุกคนมาทำความรู้จักนะกับต้นเก๋งจีนต้นนี้นะคะ ดูแลง่ายมากๆเลย ตอนที่ต่ายได้มาเนี่ย ได้มากิ่งเดียวนะคะ น้องที่รู้จักให้มา แล้วก็ เอามาตั้งไว้เอามาดูแลต่อนะคะ ปรากฏว่าตอนนี้แตกกิ่งก้านสาขาได้เยอะมากนะ วิธีการขยายพันธุ์ง่ายมากค่ะ ต่ายแค่หักกิ่งนี้ออกไป เอามาปักดิน แล้วก็เขาจะเจริญเติบโตของเขาเองนะคะ ซึ่งต่ายได้ทำการขยายแล้วหนึ่งกระถางนะ แล้วก็กระถางนั้นก็ได้แบ่งให้กับเอ่อเพื่อนๆไปแล้วนะคะ เพื่อนๆแถวๆบ้านเนี่ยมาขอไปนะคะ ง่ายมากๆเลยวิธีการขยายพันธุ์นะ ต้นเก๋งจีนต้นนี้นะคะ เขาจะแตกกิ่งก้านสาขาออกมาเยอะค่ะ เราสามารถขยายกระถางให้เขาได้นะ ถ้าเริ่มรู้สึกว่ากระถางใบเดิมมันแน่นไปนะ ลองดูนะคะทุกคนสำหรับพืชแปลกตาต้นนี้นะคะ เลี้ยงดูง่าย แล้วก็สามารถที่จะนำไปวางประดับบนโต๊ะทำงานได้ด้วยนะ เนี่ยค่ะ ตระกูลอวบน้ำนะคะ เก๋งจีนค่ะ เป็นไม้อวบน้ำนะคะ ตระกูลเก๋งจีนนะคะ อ่า วันนี้ก็พาทุกคนนะคะ มาทำความรู้จักกับพืชอีกชนิดหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ อ่า สำหรับคลิปนี้นะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ